เพื่อจุดป้าจำลองจะให้ลุงพลไปดูตาถากินข้าว ตาถาบอกหิวข้าวจัด หิวข้าวจัด ตาถาบอก เห็นอยู่นี่
มันพอดี ข้าวก็นึ่งมาใหม่ๆ โอ้ยพอดี
ร้อน เรียกคุณไหมมากินด้วย
มามาคุณไหมมากินข้าวด้วยกัน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ยายเป็นคนแกงค่ะ บอกว่าไงนะ เฮ้ย พี่เตี้ย
อะไร
บอกว่าไง อร่อยไหม คมใจพูดหรือเปล่า กินอิ่มแล้วบอกไม่อร่อย
ไม่รู้แล้ว อิ่มแล้ว ถ้าอิ่มแล้วคงจะไม่อร่อยจริงๆ
<laughs>
เพราะตอนอยากกับตอนอิ่มมันไม่เหมือนกันเด้อ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ กินแล้วเนาะ ยาก็เบิดแล้ว
ไม่รู้จะโรคกระเพาะจะถามหาหรือเปล่า แต่มันก็อร่อยเนาะ
เอา
มันนานๆเราก็กินสักครั้งหนึ่งนะ
จ้ำทำไมอ่ะ น้ำมันนัวบ่
มันก็นัวล่ะ ปลาร้านัว ตั้ง เออ
ก็โอ้โห
ตะไคร้หน่อยสิ มากินข้าวด้วยกัน คุณใหม่ คุณอะไรก็มา
แกงหน่อไม้อย่างดี
แกงหน่อไม้วันนี้อ่ะ โอ้ย อร่อย หน่อไม้หน้าแล้ง
หน่อไม้ยานางก็เขียวอือ ค่อยใส่ยานางเยอะ
หน่อไม้นะหน้าแล้งนะ โอ้ย มันอร่อยเด้อ
มันๆ บ่
ไม่รู้แหละ มันหากินยากหน่อย มันไม่เหมือนหน้าฝนเนาะ หากินลำบากหน่อย มันยากกว่าหน้าฝน เพราะหน้าฝนมันออกเยอะ หน้านี้มันออกน้อย เราก็หาก็ มันยากกว่าหน้าฝน ข้าวก็ใกล้จะหมดเครื่องจิบแล้ว
ไหนดูข้าวดิ เอามา โอ้ ข้าวนั่นนี่ ข้าวกล้องเลยว่ะ
ข้าวเบอร์รี่เหนียว แต่ยายกับตาเพิ่งกินข้าวเที่ยงนั่นนี่ สงสัยจะกินแล้วก็น่าจะเสร็จตอนแลงหรือเปล่า
ตอนเท่าใดทุ่มก็ลุกมากินอีก
ถ้ามันไม่หิวก็ไม่กินหรอก ก็แล้วแต่
แต่ว่ายายกินเยอะแล้วนะ ยายกินเยอะแล้ว แกงหน่อไม้น่ะ แน่นท้องแล้ว
แต่กลัวเจ้าจะอืดท้อง
เราก็ไม่ได้กินตั้งนานน่ะ
พอมันกระเพาะมันไม่หายขาด
ใช่กระเพาะแม่หายขาด ให้ดูข้าวเนี่ยเอายกข้าวมา มันโบเห็นหู้ ข้าวกล้องค่ะ
แต่ไปฉีดยาหมอเขาก็บอกห้ามกินหน่อไม้
เออแล้ว
ห้ามกินของดอง
เออทำไมกินอ่ะ
มันจะอดได้เหรือ
ทำไมมันอดไม่ได้คุณพี่คุณพี่ก็ต้องอดเถอะ
มันอดไม่ได้แล้วมันอยากเนาะ
กินเลยคุณพี่คุณพี่อยากกิน คุณน้องไปหามาให้กินแล้ว คุณพี่อยู่บ้านนั่งกินสบาย
ก็ตอนมันเจ็บมันปวดอีกนู่นแหละถึงรู้ว่าโอ้ มันปวดเนาะ ก็ไปหาฉีดยาแค่นั้นแหละ
อู้ อ้าปากกว้างใช่ปะ เอากระมังลมมา ถ้วยลมปากไป ชดเลย ยกชุดเลย เดี๋ยวจะเรียกว่าไอ้รุดมันกินหรือเปล่าเรียกมันมาเอาถ้ามันไม่เอาก็ไป ให้พ่อบอกลูก พ่อบอก
กินก็บอกว่ากิน
ฮะมันกินข้าวอะไรได้
กิน มันกินมันก็กินอีก มีบวบ มีเห็ด ใส่ด้วย
มีอะไรมั่งผักอะไร ผักชะแงงเจ้าชอบไหม
มัน แต่บางคนก็อร่อยแล้วแต่เขาจะชอบ
ผักชะแงงเขาหมกใส่ป่าแล้วมา
ชะเงงา
แกงใส่หน่อไม้
หมกแต่ปลามันก็ไม่อร่อยเพราะว่าเขาไม่ชอบ กลิ่นมันชอบกลิ่นมัน
จดกินให้หมดเลย น้ำมันน่ะ นัว ปลาร้า ข้าวจะหมดตีบแล้ว
แกงหน่อไม้ถ้ามันเย็นแล้วมันไม่อร่อย
กินพรมร้อน
ถ้าปรุงให้ร้อนๆอร่อย แล้วก็ เราเก็บไว้ที่ตู้เย็นหรืออะไรเอาไปอุ่นอีกก็ไม่อร่อย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมันไม่รู้ มัน ไม่เหมือนกับ เราทำมาใหม่ๆแล้วก็ ยกหม้อมาแล้วก็กินเลยอร่อย
แต่มองดูเหมือนติ๊กตักติ๊กตักแล้วท้องค่อย <laughs> กินลงไปเลยติ๊กตักเลยเว้ย รู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้ เริ่มแล้วพดบัวบัวนะ ก็จะไปหากินยาแอนตาซินดักไว้มา จะได้ไม่ต้องอืดนะ ตาถาชดจนหมดเลย เอาข้าวไปอยู่ในถ้วยในหั่นน่ะแจว เดี๋ยวทำครัวแล้วก็ไม่ได้เอามาอยู่ในบ้านแล้วกับข้าว อยู่ในครัว ที่นอนตาถานอนดูหนัง
กินแต่น้ำมันก็ไม่อิ่มก็อิ่มไม่ค่อยอะไร มันอิ่มน้ำเนาะ
บ้านยังไม่ได้จัดอะไรหรอกข้าวมันไม่มีที่ไว้ก็ไว้นั่นแหละ แล้วไว้ข้างนอกคนก็มันขโมยเอาไม่เอา
ว่าไม่ได้นกก็เยอะไก่ก็เยอะ
นกก็เยอะเราต้องเฮ็ดมุ้งไว้ให้ เดี๋ยวนกลงมาเจาะกิน
ยังไงก็นกกระจอกกินหมดไก่เจาะหมดจิกหมด
นกกระจอกมากินแล้ว
มันก็ไม่ได้เยอะหรอกข้าวแค่นี้
ก็ดีกว่าไม่ทำไม่ใช่เหรอ ก็ดีกว่าไม่ทำไม่ใช่เหรอ
เออมันก็ธรรมดา
เราจะซื้อกินมันไม่ได้ดอก
คนเรามันก็ต้องกินเนาะ
ซื้อกินหมดเป็นหมื่นเป็นแสนพุ่น
ซื้อกินแล้วก็ เรามีเราก็ต้องทำ
ตอนสมัยนั้นมาไล่สดอยู่นี่แหละ ชาเมี่ยง สมัยที่ยายดังแรกๆ ตอนนี้ไม่ดังแล้ว สบู่วัดดะสบู่ดำ สบู่ไข่มุกดำครีมกันแดด ไข่มุกดำวัดดะ เบอร์โทร นะคะ FC ค่ะ บริการตอนนี้ก็ขายอยู่ค่ะ เสมียนส้มโอค่ะ นะคะประมาณนี้ค่ะ กินอิ่มแล้วก็เดี๋ยวกินละมุด บีบกินละมุด เดี๋ยวข้าวนี้ละมุด โอ้ยมันติด ค่ะ โอเคค่ะ สต็อปแลนเนาะ มาก่อน บ้านอาดอน